สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่อง ทายาทมังกรหยวนนะ ก็มาเจอกันใน บทที่101แล้วนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเรากับเยาเยาได้เข้าไปในพื้นที่ของดินแดนซากนักบุญนะแล้วก็เจอ ผู้เฒ่าคนหนึ่งผู้เฒ่า ช้างส่วนก็ไปเป็นผู้เฒ่านะเพราะรูปลักษณ์ออกมาเป็นเด็กหนุ่มนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตาม รับฟังกันต่อได้เลยครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่101อักขระศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ โจหยวนเกือบจะร้องไห้ออกมาเพราะการแสดงออกที่แตกต่างกันเยาเยาก็ยกคิ้วขึ้นเมื่อมองไปสิ่งมีชีวิตลึกลับที่สวมร่างของชายหนุ่มและถามว่า ท่านรู้จักข้าเหรอ ชายหนุ่มรูปหล่อหัวเราะเบาๆข้ารู้จักช้างหยวน ท่านรู้จักอาจารย์ช้างหยวนเหรอโจหยวนตกตะลึงเขามองไปทางชายหนุ่มด้วยความประหลาดใจ ชายหนุ่มตรงหน้าพวกเขาดูเหมือนจะมีอายุไล่เลี่ยกับพวกเขาเท่านั้นแต่ดวงตาโบราณที่ไร้ก้นบึ้งกลับบอกพวกเขาว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับสัตว์ประหลาดโบราณอย่างแน่นอนชายหนุ่มรูปงามตกอยู่ในห้วงความคิดก่อนที่จะยิ้ม ข้าคือผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ตายไปแล้ว เจ้าสามารถเรียกข้าได้ว่าผู้เฒ่าช้างซวน โจหยวนคิดในใจ อย่างที่คาดไว้เลยชายหนุ่มคนนี้คือนักบุญในตำนาน แน่นอนว่าตัวตนในปัจจุบันของข้าถูกสร้างขึ้นจากพลังจิตวิญญาณเพียงเล็กน้อย ร่างกายเดิมของข้าได้ตายไปแล้วปรมาจารย์ชางซวนพูดด้วยรอยยิ้มจางๆท่าทางของเขาจริงใจและตรงไปตรงมา แต่ว่าทำไมช้างหยวนถึงไม่อยู่ข้างๆเจ้าเล่าปรมาจารย์ชางซวนถามขณะมองไปทางเยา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 หลีตาลงเล็กน้อย ปู่เฮ้ยถูกศัตรูลึกลับโจมตีเขาจึงจากไปดวงตาปรมาจารย์ช้างซวนเบิกกว้างขึ้น ผู้อาวุโส ท่านรู้ไหมว่าข้าจะพบปู่เฮ้ยได้ที่ใดกันดวงตาสดใสของเยาเยาจ้องมองไปยังผู้อาวุโสช้างซวนนางเติบโตมาภายใต้การดูแลของช้างหยวนปฏิบัติกับเขาเหมือนปู่นางเป็นห่วงช้างหยวนแต่ไม่รู้ว่าจะหาเขาพบได้อย่างไร ปรมาจารย์ช้างซวนส่ายหัว เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลแทนเขา ชายชราคนนั้นมีความสามารถมากและเขาจะตามหาเจ้าเองเมื่อเขารู้สึกว่าปลอดภัยร่องรอยความผิดหวังปรากฏขึ้นชัดในดวงตาของเยาเยาก่อนที่นางจะเริ่มตั้งคำถามอีกครั้ง ผู้อาวุโส ท่านรู้จักอดีตของข้าหรือไม่ นางอาศัยอยู่กับชางหยวนในอาณาเขตอันห่างไกลตั้งแต่ยังเด็ก ยังไม่เคยติดต่อกับโลกภายนอกเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านางมาจากที่ใดกัน อย่างน้อยที่สุด นางก็ควรจะมีพ่อแม่ไม่ใช่เหรอ ชางหยวนก็ไม่เคยเอ่ยเรื่องนั้นกับนางเลยสักครั้งเดียว นอกจากนี้ยังมีศัตรูลึกลับที่แม้แต่ปูเฮ้ยยังหวาดกลัว พวกมันมาจากที่ใดกัน นางสัมผัสได้ว่าคนพวกนั้นน่าจะกำลังตามล่านางอยู่ ปรมาจารย์ชางซวนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า มันไม่เหมาะสมกับที่ข้าจะพูดเรื่องพวกนี้ แต่เจ้าจะค้นพบคำตอบด้วยตนเอง หากเจ้ามีโอกาสในอนาคต คำพูดของเขานั้นหลีกเลี่ยงคำถามของเยาเยาอย่างชัดเจน โดยเหตุนี้เยาเยาจึงไม่กล้าถามต่อเกี่ยวกับหัวข้อนี้ เฮ้ย ข้าพูดถูกหรือไม่ พวกเจ้าทั้งสองมาที่นี่เพื่อขอพรจากข้า ปรมาจารย์ชางซวนยิ้มกว้างขณะที่เขารีบเปลี่ยนหัวข้อทันที เยาเยาไม่ตอบอะไรทำให้โจหยวนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องก้าวเข้าไป พวกเราถูกชี้แนะมาที่นี่โดยแผ่นจารึกนักบุญขอรับ ปรมาจารย์ชางซวนยิ้มและกล่าวว่า เจ้าอยากฟังเรื่องราวของข้าไหมเล่า ก่อนที่ทั้งสองคนจะได้ตอบอะไร เขาได้นั่งลงใกล้แผ่นหยกขาวแล้ว และเรียกเก้าอี้สองตัวจากหมอกด้วยการโบกมือ ก่อนที่เขาจะพูดอย่างอบอุ่น มานี่สิ นั่งลง โจหยวนและเยาเยาแลกเปลี่ยนสายตากัน ก่อนที่พวกเขาจะนั่งลง ปรมาจารย์ชางซวนยิ้มร่าเมื่อเขาเหลือบมองโจหยวน ช้างหยวนก็มีสายตาที่ดี เขามีลูกศิษย์ที่ดีอีกคนแล้ว ตลอดหลายปีที่ผ่านมา นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นคนอ่อนแอเช่นนี้มาที่นี่ ใบหน้าของโจหยวนเปลี่ยนเป็นสีดำ นี่เป็นคำชมหรือคำดูถูกกันแน่ ด้วยรอยยิ้มจางๆของผู้เฒ่าซางซวนนั้น ก็ทำให้หมอกรวมตัวกัน หมอกปกคลุมไปทั่วบริเวณ หมอกเปลี่ยนรูปร่างเป็นหน้าจอ บนหน้าจอนั้นมีร่างหนึ่งยืนอยู่กลางอากาศ จากรูปลักษณ์ของเขา น่าจะเป็นปรมาจารย์ชางซวน พลังหยวนต้นกำเนิดอันกว้างใหญ่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดพุ่งขึ้นเหนือศีรษะของปรมาจารย์ชางซวน ปกคลุมสวรรค์ ไม่มีใครสามารถจินตนาการได้ว่าพลังหยวนต้นกำเนิดนั้นทรงพลังมากขนาดไหน ท่าทีของปรมาจารย์ชางซวนเคร่งขรึมเป็นอย่างยิ่ง ในขณะที่ดูเหมือนกำลังอุ้มอะไรบางอย่างไว้อ้อมแขน เมื่อมองดูใกล้ๆ จะพบว่ามันคือเด็กทารก โลกบนหน้าจอถูกเปิดออกอย่างกระทันหัน สายฟ้าฟาดลงมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดราวกับจะทำลายล้างโลก จากภายในสายฟ้าที่โหมกระหน่ำนั้น มีลำแสงสามสายพุ่งลงมา ตกลงไปในสามทิศทางที่แตกต่างกันรอบๆปรมาจารย์ชางซวน ภายในนั้นจะมองเห็นร่างสามร่างยืนอยู่กลางอากาศอย่างเลือนลาง ร่างกายของพวกเขาเปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์และมีอำนาจที่ไม่มีใครสามารถตั้งคำถามได้ ราวกับว่าพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงส่งและยิ่งใหญ่ยังไม่อาจบรรยายได้ เช่นเดียวกับเทพเจ้า แค่เห็นร่างที่แทบมองไม่เห็นเหล่านี้ก็ทำให้โจหยวนรู้สึกกดดัน มันกลืนกินร่างกายของเขาจนจิตวิญญาณของเขาสั่นสะท้าน การต่อสู้สะท้วนโลกเกิดขึ้นบนหน้าจอ ร่างที่เหมือนเทพทั้งสามล้อมรอบและโจมตีปรมาจารย์ชางซวน ขณะที่เขาตอบโต้ในแบบเดียวกัน แต่ปรมาจารย์ชางซวนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาเลย ในช่วงสุดท้ายอันสำคัญนั้น ปรมาจารย์ชางซวนได้ฉีกช่องว่างอากาศผลักทารกเข้าไป ขณะที่ร่างของเขาถูกโจมตี รูปร่างที่เหมือนกับเทพทั้งสามนั้น ร่างปรมาจารย์ชางซวนแตกออกในทันที เปลี่ยนเป็นลำแสงนับล้านกระจายออกอย่างช้าๆ ขณะที่มันตกลงไปบนพื้นโลก ฉากบนหน้าจอสิ้นสุดลงณจุดนี้ ใบหน้าของโจหยวนมีสีหน้าตกใจ แม้ว่าจะไม่มีเสียงใดๆจากหน้าจอ แต่เขายังคงรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่ไม่อาจบรรยายได้ การต่อสู้ในระดับดังกล่าวเปรียบเสมือนวันสิ้นโลกอย่างแท้จริง แต่บุคคลที่เหมือนกับเทพเหล่านั้นคือใคร เหตุใดพวกเขาจึงโจมตีผู้อาวุโสชางซวนกัน เจ้ารู้หรือไม่ เด็กที่ข้าปกป้องคือใคร มีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าเยาว์วัยของปรมาจารย์ชางซวน ขณะที่เขามองไปที่ทั้งสองคน ก่อนที่ทั้งสองคนจะได้ตอบ สายตาของเขาก็หยุดอยู่ที่ใบหน้าอันงดงามของเยาเยา เจ้าก็คือเด็กน้อยคนนั้น โจหยวนตกตะลึงจนหูของเขาอื้อไปเลย เด็กทารกคนเดียวที่ปรมาจารย์ชางซวนปกป้องจนตายก็คือเยาเยาอย่างนั้นเหรอ จู่ๆเยาเยาก็กำมือแน่น ดวงตาของนางวีแววว่างเปล่า ชัดเจนว่านางไม่มีความทรงจำใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ผู้เฒ่าคงล้อเล่นแล้ว ถ้าเด็กคนนั้นเป็นพี่สาวเยาเยาจริง เวลามันก็คงไม่ตรงกัน โจหยวนพูดด้วยความยากลำบาก ปรมาจารย์ชางซวนตายไปกว่า 1,000 ปีแล้ว ในขณะที่อาจารย์ชางหยวนบอกว่าเยาเยาอาศัยอยู่กับเขามาประมาณ 12 ปี ในอาณาเขตอันห่างไกล ปรมาจารย์ชางซวนได้หัวเราะเบาๆ นางไม่ธรรมดา ดังนั้นเจ้าไม่ควรตัดสินนางโดยใช้ตรรกะของคนธรรมดา แน่นอนว่าพูดกันตามตรง อายุของนางไม่ได้ห่างไกลจากเจ้าเท่าไหร่ โจหยวนไม่สามารถหาคำพูดใดๆมาอธิบายได้ ตัวตนของเยาเยาปกคลุมไปด้วยความลึกลับ ในขณะที่ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องราวใหญ่โตที่ไม่อาจจินตนาการได้ ไม่เช่นนั้นก็จะไม่ได้ติดต่อกับคนอย่างอาจารย์ชางหยวนและปรมาจารย์ชางซวน คนเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับสัตว์ประหลาดโบราณอย่างแท้จริง เบื้องหลังทั้งหมดนี้มีแนวโน้มว่าจะมีการสมคบคิดบางอย่าง เยาเยาเงียบไปสักครู่ก่อนจะกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น ท่านก็เป็นผู้ช่วยชีวิตของข้าใช่หรือไม่ ปรมาจารย์ชางซวนยิ้มอย่างไม่กังวล เยาเยาใช้เวลาคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหยิบถ้วยออกมาอย่างกระทันหัน จากนั้นนางหยิบน้ำเต้าหยกออกมา เติมน้ำในถ้วยและส่งให้ผู้โสชางซวน ถ้วยนี้ถือว่าขอบคุณท่านลุง แม้ว่านางไม่รู้เพราะเหตุใด แต่สุดท้ายแล้ว คนตรงหน้านางกลับเสียชีวิตในขณะกำลังช่วยนาง นอกจากนี้เยาเยาสัมผัสได้ว่าเขานั้นไม่ได้โกหก ปรมาจารย์ชางซวนตกตะลึงขณะที่เขาจ้องมองถ้วยที่อยู่ตรงหน้า ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็หัวเราะและพูดว่า ข้าว่าตัวข้าเองก็คงชอบเหล้านี้ เขาถือมันด้วยมือทั้งสองข้างและดื่มมันลงอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนอยากจะดื่มด่ำกับช่วงเวลานี้อีกสักหน่อย เยาเยาจ้องมองไปที่ผู้อาวุโสชางซวนและถาม ใครคือคนที่โจมตีท่านลุง พวกเขาน่าจะตามล่าข้าอยู่ การจากไปของปู่เฮ้ยก็อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกเขาด้วย พวกเขาคือคิ้วของปรมาจารย์ชางซวนดูเหมือนจะขมวดเข้าหากัน เขาเงียบไปนานมาก ก่อนที่เขาจะพูดคำสามคำออกมาอย่างช้าๆ ซึ่งดูเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ เผ่าศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคำสามคำดังก้อง อากาศก็ดูเหมือนจะสั่นไหวอย่างแผ่วเบา ไม่มีเสียงใดๆที่ได้ยินจากบริเวณโดยรอบอีกต่อไป ราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถูกหยุดเอาไว้ เมื่อเห็นท่าทางหดหู่ของปรมาจารย์ชางซวน โจโยรู้สึกได้ถึงความรู้สึกอึดอัดจากคำสามคำนั้นอย่างแผ่วเบา จู่ๆเขาก็จำฉากที่เขาเคยเห็นในพระราชวังใต้ดินของนิกายหุ่นเชิดได้ เมื่อนานมาแล้ว มีนิกายที่มีอำนาจมากมายอาศัยอยู่ในดินแดนอันกว้างใหญ่ของทาราธมิน ในเวลาต่อมา เนื่องจากอัจฉริยะของเผ่าศักดิ์สิทธิ์คนหนึ่งได้เสียชีวิตที่นั่น พวกเขาจึงส่งการลงทัณฑ์จากสวรรค์เพื่อทำลายล้างสิ่งมีชีวิตในทาราธมินทั้งหมด มันช่างไร้หัวใจ และช่างทรงพลัง นี่เป็นความประทับใจเดียวที่โจหยวนมีต่อเผ่าศักดิ์สิทธิ์ เขาคิดว่ามันคงต้องใช้เวลานานกว่าพวกเขาจะพบสิ่งนี้อีกครั้ง แต่ใครจะไปคาดคิดว่าเขาจะได้ยินเรื่องนี้ที่นี่อีกครั้ง โจหยวนอดไม่ได้จะถาม เผ่าศักดิ์สิทธิ์คืออะไรเหรอ ดวงตาอันสดใสของเยาเยามองไปที่ชางซวน นางอ่านตำราโบราณมาอย่างมากมาย แต่ก็ไม่สามารถค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเผ่าศักดิ์สิทธิ์ได้มากมายนัก ปรมาจารย์ชางซวนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยท่าทางอันซับซ้อน ซึ่งเป็นท่าทางที่ผสมผสานระหว่างความเกลียดชัง โศกเศร้า และความหวาดกลัว ก่อนที่สิ่งมีชีวิตใดๆจะได้เกิดขึ้น เผ่าพันธุ์แรกที่เกิดจากมวลแห่งการสร้างสรรค์ดั้งเดิมก็คือเผ่าศักดิ์สิทธิ์ ปรมาจารย์ชางซวนกล่าวต่ออย่างช้าๆ เผ่าศักดิ์สิทธิ์ได้รับพรด้วยพรสวรรค์อันเหนือชั้นทำให้พวกเขามีพลังอำนาจมหาศาล ในสมัยโบราณ พวกเขาเป็นผู้ปกครองโลกใบนี้ เผ่าพันธุ์อื่นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรืออะไรก็แล้วแต่ ล้วนตกเป็นทาสของพวกเขา และอาศัยอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขา ต่อมาเผ่าพันธุ์ต่างๆได้ก่อกบฏจนเกิดสงครามครั้งใหญ่ มีเพียงทางนี้เท่านั้น ที่พวกเขาจะสามารถปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการทาสได้ ถึงกระนั้น เผ่าศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงทำตัวราวกับว่าพวกเขาดีกว่าคนอื่นๆ การท้าทายหรือแม้แต่การดูหมิ่นเป็นสิ่งต้องห้าม สมาชิกของเผ่าศักดิ์สิทธิ์มีสถานะที่สูงส่งมาก และเผ่าอื่นๆ ก็ไม่กล้าที่จะเป็นศัตรูกับพวกเขา ทำให้พวกเขาสามารถทำอะไรก็ได้ตามต้องการ มีเพียงเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ไม่มีวันหมดสิ้นเท่านั้น ที่สามารถเติบโตและแข็งแกร่งได้ด้วยตนเอง สร้างที่ยืนให้กับตนเองในโลกใบนี้ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆของพวกเรา เราดิ้นรนและเติบโตขึ้น บรรพบุรุษที่น่าเคารพนับไม่ถ้วนปกป้องในแต่ละรุ่น ด้วยการจ่ายราคาอันมหาศาล เผ่าพันธุ์มนุษย์จึงสามารถสร้างที่ยืนให้กับตนเองได้ แต่แม้จะเป็นเช่นนั้น เราก็ยังเสียเปรียบอยู่ดี ปรมาจารย์ชางซวนถอนหายใจเบาๆ แล้วเจ้ารู้ไหม ว่าตอนนี้เราอยู่บนดินแดนอะไร บนสวรรค์ชางซวน โจหยวนตอบ จากนั้นปรมาจารย์ชางซวนก็ถามว่า แล้วนอกสวรรค์ชางซวนเล่า โจหยวนรู้สึกตกใจเล็กน้อย สวรรค์ชางซวนนั้นกว้างใหญ่เกินกว่าที่เขาจะมองเห็นได้แล้วสำหรับภายนอกสวรรค์ชางซวน เขาจะรู้ได้อย่างไรกัน ระดับปัจจุบันของเขานั้นต่ำเกินไป เพื่ออธิบายให้ชัดเจน โลกเราอยู่นั้นเรียกว่าโลกเทียนหยวน ประกอบด้วยสวรรค์9แห่ง และสวรรค์ชางซวนก็เป็นหนึ่งในนั้น โจหยวนตาโตและอ้าปากค้าง ตอนนี้เองที่เขารู้ได้ว่าตนเองนั้นเล็กแค่ไหน สวรรค์ชางซวนดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดในดวงตาของเขา เป็นเพียงหนึ่งใน9เท่านั้น โลกเทียนหยวนนั้นกว้างใหญ่ขนาดไหนกัน จากสวรรค์ทั้ง9นั้น เผ่าศักดิ์สิทธิ์เป็นเจ้าของ4แห่ง ในขณะที่อีก5แห่งนั้น ถูกแบ่งให้เผ่าต่างๆร่วมกัน ตอนนี้โจหยวนเข้าใจอย่างแท้จริงว่าเผ่าศักดิ์สิทธิ์นั้นแข็งแกร่งมากเพียงใด แค่คิดว่าเผ่าพันธุ์เดียวครอบครองโลกเทียนหยวนได้เกือบครึ่งหนึ่งแล้ว ก็แทบจะเป็นบ้าเลย แล้วทำไมเผ่าศักดิ์สิทธิ์ถึงได้ตามล่าข้ากัน เยาเยาขมวดคิ้ว นี่เป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เผ่าศักดิ์สิทธิ์ตามล่านางยังไม่ลดละ แม้แต่ปรมาจารย์ชางซวนยังเต็มใจที่จะตายเพื่อปกป้องนาง ไม่ต้องพูดถึงปู่เคยที่คอยปกป้องนางตลอดเวลาอีกด้วย ในการตอบคำถามนี้ ปรมาจารย์ชางซวนเงียบไปสักพักก่อนจะกล่าว ข้าไม่สามารถให้คำตอบได้ เพราะนัยยะสำคัญนั้นยิ่งใหญ่เกินไป พวกเจ้าทั้งสองยังคงอ่อนแอ การรู้มากเกินไป จะทำให้พลังอันยิ่งใหญ่ของเผ่าศักดิ์สิทธิ์พบเจ้าได้ง่ายขึ้น เขาจ้องมองไปที่เยาเยาและโจหยวน ในอนาคตเมื่อพวกเจ้าทั้งสองแข็งแกร่งขึ้นอย่างแท้จริง พวกเจ้าก็จะได้รู้เอง เยาเยากัดริมฝีปากสีแดงของนางอย่างเงียบๆ ปรมาจารย์ชางซวนหัวเราะและเริ่มกล่าวอีกครั้ง เจ้านั้นไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้เผ่าศักดิ์สิทธิ์โจมตีข้าหรอก เมื่อก่อนนี้ข้าเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งในสวรรค์ชางซวน เป็นผู้ก่อตั้งนิกายชางซวนขึ้นมา ในก่อนนั้นนิกายของข้าเป็นนิกายอันดับหนึ่งในสวรรค์ชางซวน นิกายชางซวนเหรอ หัวใจของโจหยวนสั่นไหวเล็กน้อย ลุงเท้าเปล่าที่เขาพบในเมืองซากนักบุญก็ดูเหมือนว่าจะมาจากนิกายชางซวน จู่ๆโจหยวนก็ได้ถามขึ้น แล้วพระราชวังศักดิ์สิทธิ์มีความสัมพันธ์อย่างไรกับเผ่าศักดิ์สิทธิ์กัน ตัวแทนของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เพิ่งจะมาถึงเช่นเดียวกัน ในสวรรค์ชางซวนปัจจุบัน พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ก็แข็งแกร่งที่สุด ความดูถูกปรากฏในดวงตาของปรมาจารย์ชางซวนเมื่อเขาได้ยินคำว่าพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ในขณะที่เขาเย้ยหยัน พวกมันจะเป็นอะไรได้อีก นอกจากสุนัขของเผ่าศักดิ์สิทธิ์ หลังจากสงครามครั้งใหญ่ เผ่าต่างๆได้รับการปลดปล่อยจากการเป็นทาสของเผ่าศักดิ์สิทธิ์ จัดตั้งกลุ่มนักฆ่าศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา และค่ายกลสังหารนักบุญต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลซึ่งจะกำจัดการเข้ามาของผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของเผ่าศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ทั้งห้าได้นั้น มันก็ได้เกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นเผ่าศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เริ่มสมัครสมาชิกเผ่าพันธุ์มนุษย์สร้างกลุ่มรับใช้พวกเขา ปฏิบัติพวกเขาเหมือนเทพเจ้า และทำตามคำสั่งของพวกเขาเอง ถ้าไม่ใช่เพราะการแทรกแซงของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซึ่งส่งผลให้เกิดจุดอ่อนในค่ายกลสังหารนักบุญต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลขึ้นมาทำให้ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของเผ่าศักดิ์สิทธิ์สามารถสืบเชื้อสายมาข้าคงลบพวกเขาออกจากโลกนี้ไปได้นานแล้ว เมื่อถึงจุดนี้เจตนาฆ่าอันน่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของปรมาจารย์ชางซวน แม้ว่าเจ้าจะเป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลที่เผ่าศักดิ์สิทธิ์โจมตีข้าแต่ส่วนหนึ่งก็เพราะพวกเขาตามหาตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนที่ข้าครอบครองอยู่ ตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนเหรอโจหยวนกระพริบตาเขางงว่ามันคืออะไรกันสีหน้าเคร่งขรึมปรากฏบนใบหน้าของปรมาจารย์ชางซวนขณะที่อธิบายอย่างช้าๆเมื่อโลกถูกสร้างขึ้นและสวรรค์ทั้ง9เริ่มมีรูปร่างวัตถุทั้ง9ได้ถือกำเนิดขึ้นจากพลังงานต้นกำเนิดพวกมันรู้จักกันในชื่อของตราประทับ9โลกตราประทับศักดิ์สิทธิ์ช้างซวนก็ได้เป็นหนึ่งในนั้นเจ้าของตราประทับศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้คือผู้ปกครองสวรรค์ในแต่ละแห่งพวกเขาเป็นที่รู้จักกันในนามปรมาจารย์สวรรค์และข้าก็คือเจ้าสวรรค์แห่งสวรรค์ชางซวน ปรมาจารย์ชางซวนยิ้มจางๆเมื่อเขาประกาศสิ่งนี้ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่ไม่เคยได้เห็นร่วมกับรัศมีแห่งความเข้มงวดความสง่างามปรากฏบนใบหน้าหล่อเหลาอ่อนเยาว์ของเขาเลยทีเดียว เจ้าสวรรค์เหรอโจหยวนแอบเลียริมฝีปากชื่อนี้ช่างมีอำนาจเหนือคนอื่นๆจริงๆเจ้าแห่งสวรรค์ดูเหมือนว่าปรมาจารย์ชางซวนจะเก่งกาจมากจริงๆพระราชวังศักดิ์สิทธิ์วางแผนจะเอาตราประทับศักดิ์สิทธิ์ของชางซวนเพื่อมาแทนที่ข้าและกลายเป็นเจ้าสวรรค์คนใหม่ของสวรรค์ชางซวนแทนข้ายังไงเล่าดวงตาปรมาจารย์ชางซวนเย็นชาราวกับน้ำแข็งโจหยวนอดไม่ได้ที่จะถาม แล้วพวกเขาทำสำเร็จหรือไม่ ปรมาจารย์ชางซวนยิ้มเบาๆ แม้ว่าพวกเขาจะสามารถฆ่าข้าได้และแบ่งวิญญาณของข้าออกเป็นส่วนๆและผนึกเอาไว้ แต่พวกเขากลับประเมินข้าต่ำไปตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนถูกข้าแบ่งออกและกระจัดกระจายเช่นเดียวกันดังนั้นพวกเขาจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรเล่าโจหยวนถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อได้ยินเช่นนี้จริงๆแล้วเขาไม่มีความรู้สึกดีๆต่อพระราชวังศักดิ์สิทธิ์แล้วตัวแทนของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ยังพยายามแอบช่วยอู่ฮวงฆ่าเขาตอนที่อยู่นอกอาณาเขตสร้างนักบุญศักดิ์สิทธิ์ ปรมาจารย์ชางซวนมองไปที่โจหยวนและพูดขึ้นทันที เจ้ารู้ไหม ว่าต้นกำเนิดอักขระศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าได้รับมาที่เจ้าเรียกมันว่าอักขระนักบุญนั้นมันคืออะไรโจหยวนตกตะลึงราวกับตระหนักได้ถึงบางสิ่งบางอย่างตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้น หรือว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่ามันมาจากปรมาจารย์ชางซวนยิ้มเบาๆหลังจากนั้นก็พยักหน้าเสียงของเขาคล้ายกับเสียงฟ้าร้องเข้าไปในหูของโจหยวนทำให้เขาตกใจจนมึนงง ถูกต้องแล้ว อักขระศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าได้รับมานั้นมาจากตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงน่าทึ่งขนาดนั้นหลังจากนั้นไม่นานโจหยวนก็ค่อยกลับมามีสติอีกครั้งขณะที่เขาถอนหายใจด้วยความประหลาดใจ อักขระศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสามารถค้นพบจุดอ่อนศาสตร์หยวนได้มากมายทำให้เขาสามารถทำร้ายศาสตร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยพลังอันน้อยนิดความสามารถดังกล่าวแทบจะเรียกได้ว่าเป็นการโกงในการต่อสู้กับอู่ห่วงถ้าไม่ใช่เพราะพลังอัศจรรย์ของอักขระศักดิ์สิทธิ์โจหยวนคงต้องจ่ายราคาที่สูงกว่านี้เพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะด้วยเหตุนี้โจหยวนจึงเกิดความเข้าใจเมื่อได้ยินว่ามันมาจากตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน อักขระศักดิ์สิทธิ์นี้เรียกว่าอักขระศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์ และมีความสามารถในการค้นหาจุดอ่อนนอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในอักขระศักดิ์สิทธิ์4อันที่ข้าได้แยกออกจากตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน หนึ่งในสี่อักขระศักดิ์สิทธิ์ที่แยกออกมาโจหยวนเข้าใจได้อย่างรวดเร็วปรมาจารย์ชางซวนพยักหน้า เมื่อข้าถูกซุ่มโจมตีโดยเผ่าศักดิ์สิทธิ์พวกเขาพยายามยึดตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนที่ข้าควบคุมอยู่แต่พวกเขาไม่เคยจินตนาการว่าข้าได้เตรียมการสำหรับสถานการณ์เช่นนี้มาเป็นเวลานานแล้ว ข้าได้ปิดผนึกและแยกอักขระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4อันบนตราประทับศักดิ์สิทธิ์ออกทำให้พลังของมันอ่อนแอลงและป้องกันไม่ให้เผ่าศักดิ์สิทธิ์ค้นหาตำแหน่งของมันเจอ อักขระศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์นั้นน่าทึ่งมากโจหยวนสงสัยว่าอีก3อันจะมีพลังมากขนาดไหนกันปรมาจารย์ชางซวนยิ้มขณะจ้องมองไปที่โจหยวนพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง หนูน้อย ข้าเห็นว่าเจ้ามีพรสวรรค์อันน่าทึ่งโจหยวนสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ผู้อาวุโส ท่านคงไม่คิดที่จะขอให้ข้าค้นหาตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนหรอกใช่ไหม เจ้าก็ฉลาดดีนี่ผู้เฒ่าชางซวนกล่าวชื่นชมโจหยวนเริ่มส่ายหัวในทันที ผู้อาวุโส ข้าเป็นเพียงผู้ที่มีพลังสภาวะเส้นทางสวรรค์เท่านั้นหากเขาไม่ได้รับความเสียหายทางสมองแน่นอนว่าตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนเป็นสมบัติล้ำค่าแต่โจหยวนรู้ว่ามันเหมือนกับเผือกร้อนจัดเช่นเดียวกันไม่ต้องพูดถึงเผ่าศักดิ์สิทธิ์เลยแค่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ก็ยังเป็นสัตว์ยักษ์ที่ไม่อาจก้าวข้ามได้แล้วหากเขาครอบครองตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนเผ่าศักดิ์สิทธิ์ได้ตรวจพบมันแล้วล่ะก็หายนะที่ตามมาจะเกินความสามารถของเขาอย่างแน่นอนปรมาจารย์ชางซวนรู้สึกประหลาดใจที่โจหยวนปฏิเสธหากเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปก็จะสูญเสียความมีเหตุผลหลังจากได้ยินเกี่ยวกับสมบัติล้ำค่าเช่นนี้เหลือแต่เพียงความโลภเท่านั้นทำให้เขาชื่นชมโจหยวนเพราะเหตุผลนี้ ไอ้หนู เจ้าไม่อยากปกป้องนางหรือไง ปรมาจารย์ชางซวนหันไปมองเยาๆไม่มีความลังเลในน้ำเสียงของโจหยวน นั่นคือคำสัญญาที่ข้าได้ให้ไว้กับอาจารย์ชางหยวน ปรมาจารย์ชางซวนหัวเราะเบาๆ แต่ตอนนี้เจ้าก็รู้แล้วว่านางไม่ใช่ธรรมดา เจ้ากล้าเผชิญหน้ากับศัตรูของนางหรือเปล่า เจ้าคิดว่าคนอย่างเจ้าจะปกป้องนางได้หรือไม่ โจหยวนตอบอย่างใจเย็น ข้าก็ไม่รู้ว่าข้าจะสามารถปกป้องนางได้หรือไม่ แต่ข้าจะทำทุกอย่างตามกำลังของข้า ข้าสัญญากับอาจารย์ชางหยวนว่า วิธีเดียวที่จะทำร้ายนางได้ก็คือ ต้องเหยียบศพข้าไปก่อน ดวงตาที่สดใสของเยาๆเหลือบมองเขาอย่างไม่ใส่ใจ ขณะที่ริมฝีปากสีแดงของนางโค้งขึ้นเล็กน้อย แหม พูดซะอย่างดี 1-2 ปีที่ผ่านมา ข้าเป็นคนปกป้องเจ้า แม้นางจะพูดเช่นนั้น แต่ก็ยังมีรอยยิ้มบางๆอยู่ในรูม่านตาของนาง ใบหน้าของโจหยวนเปลี่ยนเป็นสีแดงขณะที่เขาพยายามอธิบาย เจ้าก็ต้องให้เวลาข้าเพื่อแข็งแกร่งขึ้นก่อนสิ ปรมาจารย์ชางซวนหัวเราะเบาๆก่อนจะพูดต่อ ข้าต้องบอกเจ้าว่า หากตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนตกอยู่ในมือของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะก็ ปรมาจารย์จากพระราชวังศักดิ์สิทธิ์จะกลายเป็นปรมาจารย์คนใหม่ของสวรรค์ชางซวน เมื่อสิ่งนั้นได้เกิดขึ้น ขอบเขตประสาทสัมผัสของเขาจะมากเกินกว่าที่เจ้าจะสามารถจินตนาการได้ ในความเป็นจริงแล้ว เขาอาจจะค้นพบเยาเยาได้เลย นอกจากนี้ เนื่องจากเจ้าได้รับอักขระศักดิ์สิทธิ์ไปหนึ่งอันแล้ว สิ่งแรกที่ปรมาจารย์พระราชวังศักดิ์สิทธิ์จะทำหลังจากได้รับตาประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนก็คือ ค้นหาอักขระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4อัน และทำให้ตราประทับนั้นฟื้นคืนพลังอย่างเต็มที่ และเจ้าจะต้องเป็นคนแรกในเป้าหมายเขาอย่างแน่นอน การแสดงออกของโจหยวนเปลี่ยนไป เขายังคงรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า สุดท้ายแล้ว เขาได้ถือเผือกร้อนอยู่แล้ว ผู้โส ท่านไม่ได้บอกเลยว่าตราประทับศักดิ์สิทธิ์ช้างซวนถูกปิดผนึกโดยท่าน และไม่มีใครสามารถค้นหามันได้นะปรมาจารย์ชางซวนยิ้มบางๆ ข้าปิดผนึกมันไว้ก็จริง แต่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยหยุดค้นหามัน ปรมาจารย์พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์กันขนาดนั้น ด้วยความเร็วนี้ เขาจะสามารถสัมผัสมันได้ แล้วจะสัมผัสได้เร็วหรือช้า ก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น โจหยวนพูดไม่ออกเลยทีเดียว เมื่อปรมาจารย์ชางซวนเห็นสีหน้าเจ็บปวดบนใบหน้าโจหยวน น้ำเสียงของเขาก็อ่อนโยนลงขณะที่เขากล่าวว่า ข้าไม่ได้ให้เจ้าต้องพบตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนในตอนนี้ เจ้าอาจจะค้นหาอักขระศักดิ์สิทธิ์3อันก่อนก็ได้ วิธีนี้แม้ว่าตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนจะอยู่ในมือของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตาม มันก็จะไม่สามารถเป็นเจ้าของสวรรค์ชางซวนที่แท้จริงได้ เขาหันไปมองโจหยวน แล้วข้าก็ไม่เชื่อว่าเจ้าไม่สนใจอักขระศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามนั่น โจหยวนเรียริมฝีปาก มันคงเป็นเรื่องโกหกถ้าบอกว่าเขาไม่สนใจพวกมัน เขามีประสบการณ์กับความสามารถอันน่าทึ่งของอักขระศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์มาแล้ว และเขาอยากรู้ว่าอักขระศักดิ์สิทธิ์อีก3อันนั้นมีพลังอะไรอยู่คำพูดของชางซวนก็ไม่ผิดเช่นกัน เผ่าศักดิ์สิทธิ์ต้องการจับตัวเยาๆอย่างชัดเจน และสุนัขของเผ่าศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระราชวังศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็จะกลายเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ของสำหรับเยาๆอย่างแน่นอน แม้ว่าขณะนี้เขาไม่มีความแข็งแกร่งที่จะต่อต้านพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่เขาก็เต็มใจที่จะสร้างปัญหาให้ อย่างน้อยที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาได้รับตาประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนที่ครบสมบูรณ์ หลังจากคิดอยู่สักพัก โจหยวนก็ได้ถามต่อ แล้วข้าจะหาอักขระศักดิ์สิทธิ์อีก3อันได้จากที่ไหนกัน แม้ว่าเขาในปัจจุบันจะไม่มีคุณสมบัติในการค้นหาตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน แต่เขาสามารถค้นหาอักขระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4ที่ถูกแยกออกจากตราประทับศักดิ์สิทธิ์ได้ เมื่อเห็นว่าโจหยวนตัดสินใจได้ ปรมาจารย์ชางซวนก็หัวเราะเบาๆ อักขระศักดิ์สิทธิ์ที่2ถูกผนึกไว้ที่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ของนิกายชางซวน นิกายชางซวน ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เหรอ ปรมาจารย์ชางซวนยิ้มขณะพยักหน้า ในนิกายชางซวนมียอดเขาทั้งหมด7ยอดเขา ยอดเขาในแต่ละยอดจะมีศิษย์อยู่มากมาย แต่ละคนมีศาสตร์ฝึกฝนเป็นของตนเอง ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ที่ข้าเคยใช้เก็บตัวมาก่อน โจหยวนกล่าวต่อ นั่นหมายความว่าเขาจะต้องเข้าสู่นิกายชางซวน เพื่อรับอักขระศักดิ์สิทธิ์เหรอ ปรมาจารย์ชางซวนยิ้ม ทำไมเล่า เจ้าไม่เต็มใจหรือไง นิกายชางซวนของข้าอาจจะไม่ทรงพลังเท่ากับในอดีต แต่ก็ยังคงเป็นหนึ่งในนิกายที่แข็งแกร่งที่สุดในสวรรค์ชางซวน โจหยวนหัวเราะ ที่จริงแล้วเขาดีใจมากที่จะได้เข้าร่วมกับนิกายชางซวน เขาต้องการผู้สนับสนุนอันทรงพลัง เพื่อให้เขาสามารถดำเนินภารกิจของเขาได้ หากไม่มีผู้สนับสนุนที่ทรงพลังแล้ว พระราชวังศักดิ์สิทธิ์จะสามารถทำทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการกับเขาได้ทุกเมื่อ ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ถูกผนึกโดยข้าก่อนที่ข้าจะตายไปทำให้ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ หลังจากที่พวกเจ้าทั้งสองเข้าสู่นิกายชางซวน และผ่านพิธีการคัดเรื่องยอดเขาแล้ว เจ้าก็จะสามารถใช้ตราประทับของข้าเพื่อเข้าสู่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ทำลายผนึกและเปิดมันอีกครั้ง ยุ่งยากซะจริง มุมปากโจหยวนหุบลง ท่านอาวุโส ท่านเป็นผู้ก่อตั้งนิกายชางซวน เราไม่สามารถนำตราประทับของท่านไปหาปรมาจารย์ในนิกาย และขออนุญาตเข้าไปในยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เพื่อเอาอักขระศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ปรมาจารย์ชางซวนกล่าวช้าๆ ความลับของอักขระศักดิ์สิทธิ์นั้นสำคัญมาก ไม่มีใครในนิกายชางซวนได้รู้เรื่องนี้ ดังนั้นเจ้าจึงเปิดเผยมันไม่ได้เด็ดขาด นอกจากนี้ ปรมาจารย์ชางซวนเงียบไปชั่วขณะก่อนที่เขาจะกล่าวต่อ ข้าสงสัยว่าการตายของข้าไม่ได้เกิดจากคนนอก ดวงตาโจหยวนหลีลง เป็นไปได้ไหมว่าจะมีสายลับอยู่ในนิกายชางซวน ช่างอันตรายจริงๆ โจหยวนมีสีหน้าเจ็บปวด เขาจ้องไปที่ผู้อาวุโสชางซวนและพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนจะสื่อถึงบางอย่าง ผู้อาวุโส งานที่มอบหมายไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อย่างสุภาษิตที่ว่า ถ้าเจ้าอยากให้ม้าวิ่งเร็ว ก็ต้องเลี้ยงอาหารมันอย่างดี ปรมาจารย์ชางซวนได้ยินดังนั้นก็อดไม่ได้จะหัวเราะออกมา เฮ้ออย่าได้กังวลไป ข้าไม่ให้เจ้าทำฟรีๆหรอก เขาเหยียดมือออกขณะที่แสงสีทองพุ่งเข้าหาตัว แล้วค่อยๆกลายเป็นหยดของเหลวสีทอง มันดูเหมือนหยดเลือดสีทอง การปรากฏของหยดเลือดสีทองทำให้เกิดลมพัดอย่างรุนแรงในทันที พร้อมกับพลังหยวนอันไม่มีที่สิ้นสุดพุ่งออกมา มันคืออะไรเหรอ สายตาโจหยวนจ้องไปที่หยดเลือดสีทอง ขณะที่เขากลืนน้ำลาย ปรมาจารย์ชางซวนหัวเราะเบาๆ นี่คือสิ่งที่พวกเจ้าทุกคนใฝ่ฝัน อยากจะได้รับในดินแดนสร้างนักบุญศักดิ์สิทธิ์ มันก็คือ เลือดศักดิ์สิทธิ์ของข้าหนึ่งหยด เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 101 เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห สเกลใหญ่ขึ้นอีกแล้วนะ มันจะมีอะไรออกมาอีกเพียบเลยนะอย่างเงี้ยแต่การจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดที่ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ